เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Samkok Reborn 3D ฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาเปิดกาชาตัวทอง แต่ว่าจะเป็นจิวยี่นั่นเองนะฮะ <laughs> อยากได้จัด อยากจะลองทำ combo เขาเรียกว่าโจจูลิโป้จิวยี่อะไรอย่างนี้ ดูดล้มผักเผาอะไรก็ว่าไปนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้ไหมนะ ก็มีป้ายอยู่ประมาณ 84 ป้าย ก็หวังว่าจะจบที่ 70 ป้ายแล้วกันนะฮะสำหรับศูนย์ดาววันนี้ก่อนนะจิวยี่นะ เดี๋ยวมาเอาใจช่วยพี่กันแล้วกันนะฮะว่าเขาเรียกว่าให้ได้จิวยี่ศูนย์ดาวใน 70 ป้ายแล้วกัน <laughs> เพราะถ้าไม่ได้จริงคงจะกดให้หมดแหละนะฮะเพราะต้องการเอามาใช้จริงๆจะลองดู combo ดูฮะ โอเคแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่ใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีหนึ่งนะครับ โอเคฮะ ก็เนื่องจากเขาเรียกว่าดูทีมตัวเองแล้วมันตันๆเนอะเดี๋ยวให้ดู ก็ดูแบบไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอะไรอะ่ะ แล้วก็รู้สึกว่า turn damage มันค่อนข้างจะ มันจะมาอยู่ที่2ตัวนี้สักเปล่าๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าจะลองตัดโฮโตดู ไม่ก็จะลองตัดอ้วนเซียวดูแล้วเราเอาจิวยี่เสียบเข้าแทนนะ แต่ว่าทีมก็คงต้องไปลองก่อนแหละหลังจากได้ตัวเนอะคงต้องอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่น่าจะเป็น2ตำแหน่งนี้แหละนะครับ ก็พยายามจะเอาจิวยี่เข้ามาเสียบแทน อะไรประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวคงต้องดูตัวเองว่าอาจจะต้องแบบไปเป็นแฟร์อื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าวันนี้ต้องเอาจิวยี่ก่อนแล้วกันนะฮะ มา โอ้โห จะบอกว่าจริงหาเรื่องเสียป้ายเนี่ย ไปเปิดลิโป้ต่อก็ดีอยู่แล้วเนี่ย คือแบบว่าไปทำ5ดาวก่อนก็ได้ แต่ช่างมันเถอะนะฮะ หัวใจมันเรียกร้อง อยากลองใช้ ก็ <laughs> โอเค เดี๋ยวแบบว่าก็เดี๋ยวไปกันเลยแล้วกัน เพราะว่า มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คือนั่งปรึกษา คือคนมาเยอะมาก จริงๆยังไม่เยอะหรอก ปรึกษา2คนนี่แหละ ปรึกษา อาเทียนกับคุณวีนะฮะ ก็เลยแบบ อ่ะ ลองดูแล้วกันอะไรอย่างงี้นะฮะ เผื่อจะได้ เผื่อจะได้ ป่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ขอไปซุยป้ายอื่นก่อน เอาสมุดฟ้าก่อน เดี๋ยวจะไปเปิดกันนะ จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าตัวก๊กง้อพี่วาสนาน้อยมากอ่ะ มีแค่แบบ2ดาว3ดาวเอง แต่ว่า อยากลองใช้จริงๆ เผื่อคอมโบมันรอดอะไรเงี้ย มันจะได้แบบเขาเรียกว่าเอามาใช้เพิ่ม damage หน่อยนะฮะ แล้วเห็นว่าจิวยี่มันไถหอไถอะไรดีด้วยแหละ เฮ้ย สมุดฟ้าไม่ออกเลยวะ เฮ้ยนี่จะหมดแล้วนะเว้ย ก็เลยว่าจะเอามาเป็นตัว damage เสริมสมุดเขียวกูเอาละ ไม่งั้นเดี๋ยวหมดอีก ป้าโอ้หาตาขวากระตุกอีกแล้วอะโอเคฮะขอกำลังใจจากทุกคนด้วยครับสมุดฟ้าก็ไม่ได้แล้วไม่ดีอีกแล้ว อย่าลืมนะฮะอยู่บ้านยกมือ1 2 3 วิ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะฮะขอกำลังใจอนาคตดูดดวงอะไรอย่างนี้ก่อน มาจิวยี่เอ๋ย70ป้ายจะออกมาเถอะ อย่าให้มันเจ็บช้ำน้ำใจนักเลยเอามาก็ไม่รู้จะรอดไหม มีดีอย่างเดียวคือหล่อจริงๆแก ป้า กดเพราะความหล่อเขาแท้ๆเลยเนี่ยลุย ปื๊ด โอ้ไม่ได้ลุ้นเลย5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้ย ก็เฉียด15ไปเนาะเอาว่ายังให้อภัยอยู่ ให้อภัยแบบกัดฟัน น้ำตาจะไหล เอาหนีเข้ามานี่เจ้านายคลิปอยู่หนีเข้ามาเดี๋ยวไปเห่าอะไรอีกแล้วเข้ามาเร็ว เอาเลย เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงน้องหมาที่บ้านงงแงแล้ว ไม่เอาไปเห่าอะไร อย่าไปทักมันเห็นอะไรมานี่มาเข้ามาเดี๋ยวมัน <laughs> เวรกรรมเป็นการเปิดกาชาที่ต้องห้ามน้องหมาเดี๋ยวนะ อาจจะมันเปิดต่อแล้วกันไหม เอาละอาจจะรบกวนทุกคนนิดนึงนะฮะรบกวนทนฟังหน่อยอ่ะ การที่สองนะ คือต้องบอกว่าหมาที่บ้านชอบเห่าอะไรแปลกๆเห่าอะไรที่แบบ คือแบบซาวพวก ซาวน่ากลัวน่ากลัวซาวเดอะช็อคต้องมาอะไรเงี้ย คือชอบมองอะไรในบ้านแล้วเห่าแปลกๆเหมือนเห็นอะไรแล้วเห่า แล้วอยู่บ้านคนเดียวคิดดู อ่ะเกาอีกเอ้ย โอ้รอบนี้เอารอบนี้เอา เดี๋ยวนะ <laughs> กำลังจะนับป้ายแล้วก็ต้องห้ามหมาไม่ให้เกา เดี๋ยวนะฮะ10 12 13 14 15 16 17โอ้แล้วก็ได้ลูก16 2ลูกอันนี้เอาคุ้ม หนีเจ้านายไม่ได้เล่นด้วยเจ้านายอัดคลิปอยู่ เอาเข้าไปเป็นการอัดคลิปที่ค่อนข้างจะโอ้โหสมจริงสุดๆ แล้วเวลาเราห้ามเขาเขาก็นึกว่าเราเล่นกับเขาสบายแล้วไปไปเปิดต่อกันเนี่ย จะได้ไปกันไวๆหน่อยนะ <laughs> โอ้ยกำจริง มาอ่ะหมาสงบละรอดไปเดี๋ยวเปิดต่อ อ้าว นี่ เจ้านายจะเปิดเจ้านายจะอัดคลิปเดี๋ยว <laughs> โอเคมาต่อเลย อึ๊บ ไม่ โอ้ กำลังจะบอกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแต่ว่าพอดีว่าเห็นว่าข้างบนเป็น10และข้างล่างเป็น10โอ้แม่เจ้าตั้งแต่เปิดมาไม่เคยได้อะไรแบบนี้เลยนะฮะ22เศษคือมี10 double น่ะ เอ้ยนี่คือโคตรดีเอ้ยเดี๋ยวว่าอยากได้มุกเทพด้วยอ่ะ คือได้ไหมอ่ะโลภในโลภอีกได้ไหมอ่ะ คนเราต้องมีความโลภแบบไม่สิ้นสุดนะ <laughs> กล้าพูดอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดป้ายนี้ทิ้งกัน มันก็เป็นความเชื่อแหละเนอะ ที่แบบว่าเปิดอะไรทิ้งขว้าง โอเคเดี๋ยวโป เอาไป มา ต่ออีกฮะเราหมดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย30 ครั้งแล้วเนาะ ใช่ป่าวะ30แล้วมั้งไป40เฮ้ยดีไหมเหมือนจะดีแล้วมั้งเดี๋ยวนะ5 6 6 6 6เท่าไหร่วะ9 10 13 14 15 16 17โอเค17ได้ครับ17ได้ โอ้จิวยี่เรารักนายจริงเลยอ่ะนายยังเราผิดหวังนะเรามีแค่70ป้ายเท่านั้นเอง คือว่าขอเราใช้แค่นี้แหละ เดี๋ยวป้ายแดงเราอาจจะขอเปิด2ทีนะฮะเขาเรียกว่ามันจะเป็นสูตรอะไรมั่วไปงั้นแหละ <laughs> ความเชื่อล้วนๆ มาจิวยี่ อีก3 ครั้งเท่านั้น จงออกมาเถิดเศษเยอะๆเอ้ยมุกแทมาไว้5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้13ดูมุกเทพมาก็เอาแรกมุกเทพแล้วกันนะถือว่าให้โอ้โหเอาวะ ขอแบบขอเยอะๆได้ไหมเราไม่ขอเยอะได้ไหมกอบโกยกอบโกย เอากดผิด นาทีกอบโกย โอ้นึกว่าจะออกสีแดงมาให้ จะโหลดทำไมถ้าโหลดสีส้มเนี่ย น้ำตาจะไหล ป่ะเปิดเอาตัวม่วง เพื่อไล่ลิกเกลือแล้วเราก็มาเปิดจิวยี่ เพื่อให้ได้แบบตัวหล่อๆมา จับไปจืบ เฮ้ยกดเลยยังวะเดี๋ยวนะยังไม่ได้รับเลย เฮ้ยมุกเทพอีกแล้วโอ้ยสองรอบแล้วอะ5 7 8 9 10 11 12 13ได้มุกเทพได้เศษ13เริ่มคิดในใจแล้วคุ้มไหมวะ ครั้งสุดท้ายอะเพราะเรา60 ครั้งแล้วเนอะ ป้าเดี๋ยวเราเบรกที่70ก่อนแล้วเราไปดูว่าเราผสมตัวเขาได้ไหมนะฮะ แต่จริงๆพี่ว่า จากการออกตะกี้น่าจะได้อยู่นะ โอ้ยลิยูแก เป็นตัวที่น่าหล่อมากแต่ดันเป็นตัวส้ม แต่ก็ไม่รู้นะเป็นตัวแดงมันก็จะดูแบบ แย่งซีนหน่อย อ้าวได้เสี่ยวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยวต้องมาเรียกจิวยี่เยอะๆแล้วแหละ เรียกจิวยี่จุดทุยเรียกไม่ใช่เรียก เรียกจิวยี่ครั้งสุดท้ายสัก30 เศษได้ไหม ไปปืด จัดมา30 เศษตุ๊บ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  ได้ไหมอ่ะโอ้โหรอบนี้น้อยอ่ะ5 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ๋อ17ก็โอเคกลางกลางกลาง ได้อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ70 ครั้งละ ว่าได้ไหมนะ นี่ สนองเขาเรียกว่าจะเรียกว่าไงเดี๋ยวสนองความอยากตัวเองล้วนๆเลยนะฮะ อยากเอามาใช้จริงๆ คือแบบอยากลอง combo อะไรอย่างงี้ แต่เดี๋ยว combo เนี่ยต้องขอไปลองทีมอีกทีนะอาจจะยังไม่ใช่แบบว่าคลิปนี้นะฮะ เกณฑ์ได้เรียบร้อย70ป้ายบรรลุผล โอ้โหดีใจมากๆออกมา จะเรียกใครดีวะผมยาวถือจะเรียกเป็นกีตาร์เรียกเป็นพี่ยอดก็ไม่ได้ เรียกพี่ยอดก็เสียจิวยี่เรียกพี่ยอดก็ได้เหมือนพี่ยอดเลยนี่โคตรเท่โดนตีไม่เคยทำร้ายใคร เอาดาบตีแม่ง โอเคฮะเดี๋ยวเราขอไปปบขอไปมีคู่หูหน่อยไหม นี่คือคู่หูแบบ งับง่อยมากนะ แต่ว่าอยากลองใช้ ก็วันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าการเปิด กาชาจิวยี่70ป้ายก็ complete อยู่นะผ่าน quest ถือว่าออกดีเลยวันนี้ ถือว่าวันนี้แบบสวรรค์ไม่ใจร้ายกับเราดวงไม่ใจร้ายกับเราเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเราเหลือเขาแบบ พลังจะเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยตะกี้34 3473ใช่ไหมเห็นแวบๆ เอาไปเพิ่มเลยเหรอ3473เหมือนเดิมเหรอ กำเอาเข้าตำหนักนักรบได้ไหมเพิ่มไหม เดี๋ยวนะ แกจะไม่เพิ่มให้ฉันเลยเหรอ มันจะโหดร้ายกับชีวิตเราไปแล้วเอาใครออกดีวะ โกนอี้ผิงแล้วกันอะเปลี่ยนขุนพล ใส่ได้ไหม โอ้โห3473เพิ่มมาเป็น3480น้ำตาจะไหลอ้าวโอเคช่างมันเถอะเพิ่มก็เพิ่ม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปดูก่อน ว่าได้เศษมาเท่าไหร่ โอ้ได้มา 120เนอะเป็น103 133เศษ70ป้ายโอ้ถือว่าดีเลยครับวันนี้ถือว่าดีเลยแล้วก็ได้มุกเทพมา2ลูกเนอะแล้วก็ได้ไอ้พวกอะไรนะไอ้ลูกแก้ววิญญาณเกรด16มา2ลูกโอเคแล้วครับวันนี้ถือว่า70ป้ายแบบโอ้โหต้องบอกว่า แทบจะออกดีกว่าทุกคลิปที่เปิดมาเลยนะสำหรับตัวทองนะฮะโอ้โห thank you หลายจิวยี่ นายรักเราใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะปั้นนายดีๆเลยถ้านายไม่งองแงกับทีมเรานะ <laughs> โอเคฮะก็เดี๋ยวนี้จะเขาเรียกว่าจบคลิปเปิดกาชาจิวยี่ตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับส่วนเรื่องการจัดทีม combo อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาจัดให้ดูกันนะครับเดี๋ยวขอไปเขาเรียกว่า ปรับทีมดีๆก่อนจะได้เอามา combo กันให้ดูแบบสวยๆเนาะไม่รู้จะแตกหรือจะรอดนะคือวัดดวงมากๆเลยแต่ว่าอยากลองใช้จริงๆก็เลยแบบสังเวยแล้วแหละนะฮะ ต้องเอาแล้วนะฮะอยากได้จัดๆไป ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ที่ให้กำลังใจมากๆเลยนะครับก็ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมเขาเรียกว่า กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะฮะโอเคฮะวันนี้กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและของต่อไปฮะวันนี้อาจจะมึนๆเขาเรียกว่าพูดวนไปวนมาเสียงค้างๆกระตุกกระตุกลิ้นแข็งต้องขออภัยด้วยหน่อยนะฮะคือนอนดึกตื่นเช้าเพื่อมาเก็บคัมภีร์แล้วมาปล้นนะฮะ <laughs> แล้วก็หนีทุกคนเข้าบ้านเวล5นะฮะตอนนี้โดนทุกคนในกิลด์สาปส่งอยู่ <laughs> เป็นหัวหน้ากิลด์ที่แบบว่า ดีจัดๆมากๆคือแบบว่าโอ้โห รักคือต้องบอกว่ารักคัมภีร์จัดๆนะฮะจะเอาของแดงก็เลยแบบแบบโอ้โห การงานการเรียนไม่เคยจริงจังเท่านี้อะไรประมาณนี้มาก่อนอ่ะยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ <laughs> ไปก่อนแล้ววันนี้ไปกันแบบงงๆเนี่ยไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับ